สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องติดปืนของยี่ห้อไฟบูบนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกำลังขยายนะครับ สี่ถึงยี่สิบ เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ ห้าสิบ มิล รุ่นนี้นะฮะระยะทำการเขาก็อยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันเขานะครับ หน้าเลนส์เขาเนี่ยห้าสิบมิลนะครับ ท่อ สามสิบ มิล ปรับบนล่างซ้ายขวา รุ่นนี้ปรับหลาด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีปรับปรับซูมนะครับ ซูมก็เริ่มจาก สี่ถึงยี่สิบ เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟนะครับ ไฟจะมีด้วยกันสองสีนะครับ สีเขียวสีแดง ปรับความสว่างในห้าระดับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับปรับในนะครับ เส้นเลนเขานะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดสองสีนะครับ สีเขียวกับสีแดงนะครับ ของแถมเขานะครับ ผ้านะครับ นะผ้าหนึ่งผืนนะครับ นะฮะพร้อมคู่มือนะครับการใช้งานหนึ่งเล่มนะครับพร้อมใบรับประกันนะครับ แบตเตอรี่นะฮะของยี่ห้อ Panasonic นะครับ สามก้อนนะครับแต่ว่าใช้ก้อนเดียวนะครับ ฝากระดกนะครับ หนึ่งคู่นะครับ หน้าหลังนะครับ ขานะครับขาอย่างดีนะครับ เนี่ย น็อตคู่สมอนะครับแถมให้นะครับ พร้อมปากแกหนึ่งตัวนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับทางร้านเราก็จะมีสินค้านะครับ ใหม่ๆมานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ